สวัสดีจ้าพี่น้องสู่ขู่สู่คน ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ยายทองกับพาเขาครัวทำกับเขาวคือเก่าทำคลิปคือเก่าพี่น้อง มีหยังก็ลงไปพี่น้องเอ้ย เนี่ย ยายทองก็สิมาทอดปลานี่ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องนี่ปลาขับของบ้านยายทองเอิ้นปลาขับของ บ้านอื่นเพิ่นคือสิว่าปลาดาวเนาะเพราะว่ามันเป็น รูปลักษณะแบบนี้ อ่อนๆแต่ว่าเฮาทอดกรอบๆซุปแป้งทอดพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องนี่ เนี่ยซุปแป้งทอด ปลาขับของปลารวมจะ ปลารวม เนี่ย มีกุ้งนะ มีกุ้งด้วยพี่น้องนี่ ยายทองกะ สิทอดซุปแป้งทอด ทอดบางๆกรอบๆพี่น้องแซ่บ เอาไปทอดกันเลยค่ะพี่น้อง น้ำมันก็เดือดแล้วข้วนก็ข้วนพี่น้องเอ้ย ลูกทุ่งลูกทุ่ง ทอดเลยจ้ะพี่น้อง เราก็จะทอดเลยน้ำเดือดแล้ว ทอดบางๆ แล้วเราก็กลับ น่ากินมาก ปลา ขับของนี่เฮ็ดปลาส้มเฮ็ดส้มปลาน้อยเนี่ยก็แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง แต่มันก้างมันก็ บ่กรอบเนาะมันนุ่ม มันจะอ่อนๆนะพี่น้อง เนี่ยปลานี่ทอดกรอบก็แซ่บยายทองเคยทอดเทื่อหนึ่งเนี่ย แซ่บแซ่บกรอบ เพราะว่า ก้างมันกรอบหมดมันไหม้หมดเวลาเราทอดน่ะนะพี่น้อง ก็ซุปแป้งทอดจั่งซี้มันก็จะไหม้หมดนะ เนี่ย มันจะกรอบ มันจะกรอบมากเนี่ย ใส่ แป้งอยากหลายอยู่เนี่ย นะ เวลาเราทอดอันก้างมันก็จะหมด ก้างมันก็จะไหม้นะพี่น้องโอ้ยกินแซ่บ เราปรุงรสดี ปรุงใส่เครื่องใส่หยังเราก็ ซุปแป้งทอดแซ่บ กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวกับน้ำพริกก็แซ่บพี่น้อง นี่ พี่น้อง มันต้องทอดกรอบๆพี่น้อง นี่ก็เสร็จแล้ว ทอดเสร็จแล้วพี่น้อง เหลืองน่ากินมากจ้ะพี่น้อง ไปละจ้า